อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ รายการเพื่อสันติชนเสนอเรื่องจรรยามารยาทในการสมรส การสมรสเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตครอบครัว ซึ่งเป็นรากฐานของสังคมและอารยธรรมของมนุษยชาติ ครอบครัวนอกจากจะเป็นอิฐก้อนแรกของอาคารแห่งสังคมแล้ว ยังเป็นสถานที่เตรียมคนรุ่นใหม่ที่จะเป็นอนาคตของสังคมด้วย ถ้าหากครอบครัวมีความเข้มแข็งและสามารถสร้างอนาคตที่ดีให้แก่สังคมได้ ดังนั้นอิสลามจึงให้ความสำคัญในเรื่องของการครอง ของครอบครัวเป็นอย่างมาก และเนื่องจากสามีภรรยาเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตครอบครัว อิสลามจึงได้กำหนดจรรยามารยาทของสามีภรรยาไว้เพื่อความเป็นปึกแผ่นอันมั่นคงของครอบครัว มีด้วยกันสิบเอ็ดประการคือ หนึ่ง พิธีการแต่งงานเป็นเสมือนการมอบสิทธิ์ในการ ดูแลหญิงที่เป็นเจ้าสาวให้แก่เจ้าบ่าว ดังนั้นหลังจากพิธีการแต่งงานแล้ว สิทธิ ในภรรยาจึงเป็นของสามีแต่เพียงผู้เดียว นั่นหมายความว่า สามีมีสิทธิ์ที่จะได้รับการเชื่อฟัง การดูงานบ้าน การเลี้ยงดูบุตรที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และ ความซื่อสัตย์ จากภรรยา ในขณะเดียวกันภรรยาก็มีสิทธิ์ที่จะต้องได้รับการปกป้องดูแล การเลี้ยงดูความรักความเมตตา และความรับผิดชอบต่อครอบครัว และความซื่อสัตย์จากสามี สิทธิดังกล่าวนี้ถือเป็นหน้าที่ทางศาสทางศาสนาอิสลามที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องปฏิบัติต่อกันให้ครบถ้วน เพราะหน้าที่ดังกล่าวนี้จะต้องได้รับการสอบสวน ต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้าในวันแห่งการตัดสิน สอง อย่าตำหนิข้อบกพร่องของกันและกันไม่ว่าจะ ในด้านใด หาก เพราะไม่มีมนุษย์คนใด ในโลกนี้ที่มีความสมบูรณ์ มนุษย์ทุกคนจะมีข้อบกพร่องไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง แต่ขณะเดียวกันพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็จะชดเชย ข้อบกพร่องนั้นด้วยการประทานความดีบางอย่างให้เป็นการทดแทน หากต่างฝ่ายต่างมอบ ในสิ่งที่ดี และยอมรับหรือ ให้อภัยต่อความบกพร่องของกันและกัน ความรังเกียจ หรือ ความชิงชังต่อกันก็จะไม่เกิดขึ้น ที่สำคัญก็คืออย่าต่อว่าต่อขานกันต่อหน้าคนอื่น หรือแม้แต่ต่อหน้าลูกๆ สาม สามีจะต้องสอนภรรยาให้รู้กฎระเบียบในการปฏิบัติ ตัวและดำเนินชีวิตตามหลักการอิสลามทั้งนี้เพื่อที่ภรรยาและตนเองจะได้ไม่ปฏิบัติผิดพลาดในสิ่งที่ศาสนาอิสลามบัญญัติ คัมภีร์อัลกุรอานได้ ได้ กำหนดถึง กำหนดไว้ในอัลกุรอานสุเราะห์ อัตตะฮรีมบทที่ หกสิบหกอายะที่หกความว่า โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยจงคุ้มครองตัวของเจ้าและครอบครัวของพวกเจ้าให้พ้นจากไฟนรก เพราะเชื้อเพลิงของมันคือมนุษย์ และก้อนหิน มีมาลาอิกะฮ์ผู้แข็งกร้าวคอยเฝ้ารักษามันอยู่ พวกเขาจะฝ่าฝืนพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่พระองค์ทรงบัญชาแก่พวกเขา และพวกเขาจะปฏิบัติตามที่ถูกบัญชา เป็นการเรียกร้องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแก่ ปวงเบาของพระองค์ที่เป็นมุมิน และทรงตักเตือนพวกเขาว่า จะคุ้มครองป้องกันตัวเองและครอบครัวที่ประกอบด้วยภรรยาและลูกหลานจากไฟนรก ที่ร้อนแรงด้วยการ หยุดกระทำสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และรอซูลของพระองค์ และการทำความดีที่เป็นการจงรักภักดีเพราะเชื้อเพลิงของไฟนรกนั้น <coughs> ก็คือมนุษย์ที่เป็นผู้ฝ่าฝืนและเป็นและก้อนหิน และที่นรกนั้นมีมาลาอิกะฮ์ทำหน้าที่เฝ้าประตูสิบเก้าท่าน มีจิตใจที่โหดเหี้ยมแข็งกร้าว ไม่มีความเมตตาต่อผู้ใด ที่ได้รับมอบหมายให้ทำการลงโทษผู้ที่ฝ่าฝืน เป็นผู้ปฏิเสธ พวกเขาจะไม่ฝ่าฝืนหรือขัดแย้งคำบัญชาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจะปฏิบัติตามสิ่งที่ถูกบัญชา สี่ สามีคือบุคคลแรกที่ภรรยาจะต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตาม การดื้อรั้นต่อสามีนั้น มีแต่จะนำไปสู่ความล้มเหลว ใน ชีวิตครอบครัวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเชื่อฟังสามีมีความสำคัญจนถึงขนาดที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอง ยัง กล่าวว่า ผู้หญิงไม่ต้องถือศีลอดสุนัตถ้าหากสามีของนางไม่อนุญาตบันทึกโดยอบูดาวูด ห้า ภรรยาจะต้องรักษาทรัพย์สินเกียรติยศและความลับของสามีไว้ ขณะเดียวกัน จะต้องปกป้องตนเองให้พ้นจาก ข้อครหานินทา หก อย่าออกนอกบ้านก่อนได้รับอนุญาตจากสามีเสียก่อน อย่าแวะบ้านของคนที่สามีไม่ชอบหรืออย่าชวนคนที่สามีไม่ชอบมาบ้าน และจะต้องไม่อนุญาตให้ ผู้ชายคนใดเข้ามาในบ้านขณะที่สามีไม่อยู่โดยเด็ดขาด เจ็ด ภรรยาที่ ทำให้สามีพึงพอใจและมีความสุขไม่เพียงแต่จะประสบความสำเร็จในชีวิตสมรสเท่านั้น ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กล่าวว่า ภรรยาเช่นนี้จะได้เข้าสวรรค์อย่าง แน่นอนด้วย นอกจากนี้แล้วท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวอีกว่า เมื่อสามีต้องการมีความสุขทางเพศกับภรรยาแต่นางกลับปฏิเสธ และทำให้สามีต้องโกรธนางไปตลอดทั้งคืน มาลิกาจะสาปแช่งภรรยาเช่นนี้ไปจนถึงกระทั่งรุ่งเช้า บันทึกโดยบุคอรีและมุสลิม แปด สามีควรจะมีความสัมพันธ์ทางเพศกับภรรยา ของตัวเองก็ต่อเมื่อ ความต้องการเท่านั้นมีความต้องการเท่านั้นมิใช่ พร่ำเพรื่อ และเมื่อตัวเองต้องการมีความสุข ทางด้านอารมณ์เพศควรจะให้ภรรยาได้รับความสุข ทางด้านนี้ด้วย การหาความสุขใส่ตัวเองโดยไม่คำนึงถึงความสุขของภรรยาถือเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมอย่างหนึ่ง อิสลามไม่ห้ามที่สามีภรรยาจะหาความสุขทางเพศกัน ด้วยลักษณะท่าทางอย่างไรก็ได้ แต่ห้ามมีความสัมพันธ์ทางเพศทางทวารหนักหรือในระหว่างที่ภรรยามีประจำเดือน เก้า ภรรยาจะต้อง จัด จัดบ้านให้สะอาดเรียบร้อยและควรจะรักษาร่างกายและเสื้อผ้าของตนเองให้สะอาดอยู่เสมอเมื่ออยู่กับสามี สิบ ในกรณีที่ ภรรยา มีภรรยาหลายคนน่ะสามีจะต้องปฏิบัติต่อภรรยาทุกคนอย่างยุติธรรมและเท่าเทียมกันนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าถ้าหากชายคนใดมีภรรยาสองคน และไม่ปฏิบัติต่อภรรยาทั้งสองคนโดยยุติธรรมและเท่าเทียมกันแล้ว เขาจะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันตัดสินในสภาพร่างกายเป็นอัมพาตไปครึ่งตัว บันทึกโดย ติรมีซี ความยุติธรรมและความเท่าเทียมกันในที่นี้หมายถึงการ ให้การเลี้ยงดูและการปฏิบัติต่อภรรยา ด้วยดี ส่วนในเรื่องของความรู้สึกที่มีให้ ใครเป็นพิเศษนั้นไม่ถือว่าเป็นบาป หากยังคงรักษาความยุติธรรมและความเท่าเทียมกันไว้ได้ สิบเอ็ด อย่าลงโทษภรรยาด้วยการตบหน้าหรือทำร้ายร่างกายให้ได้รับบาดเจ็บนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว ให้โอวาท กับบรรดา มุสลิมในการทำฮัจญ์ครั้งสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติต่อผู้หญิงว่า โอ้ประชาชนทั้งหลาย จงปฏิบัติต่อผู้หญิงของท่านด้วยดี เพราะพวกนาง เหมือนกับผู้ที่ต้องตกอยู่ในการควบคุมดูแลของพวกท่าน พวกท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิบัติต่อพวกนางอย่างรุนแรง เว้นแต่ในกรณีที่นางแสดงความดื้อดึงออกมา อย่างเปิดเผย ถ้าหากพวกนางไม่เชื่อฟังก็จง ห่างจาก เตียงของพวกนาง ในกรณีที่พวกท่านต้องลงโทษนาง จงระวังอย่าให้นางต้องได้รับบาดเจ็บ เมื่อพวกนางเชื่อฟังพวกท่านแล้วก็จงอย่าหาเรื่องรังควานพวกนางอีก จงฟังให้ดี พวกท่านมีสิทธิ์บางอย่างเหนือภรรยาของพวกท่าน และภรรยาของท่านก็มีสิทธิ์บางอย่างเหนือพวกท่านเช่นกัน พวกนางมีหน้าที่ต่อท่านในภาระที่จะไม่ให้เตียงนอนของพวกท่านถูกเหยียบ เหยียบย่ำโดยใครที่ พวกท่านไม่พึงต้องการและไม่ปล่อยให้ใครที่ท่านไม่ชอบล่วงล้ำ เข้ามาในบ้านของท่านและจงฟัง พวกท่านมีหน้าที่ที่จะต้องเลี้ยงดูพวกนางเป็นอย่างดีและให้เสื้อผ้าที่ดีแก่พวกนาง จรรยา จรรยาบรรณในชีวิตคู่ การแต่งงานเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตครอบครัวซึ่งเป็นฐานของสังคมและอารยธรรมของมนุษยชาติครอบครัว เป็นก้อนอิฐก้อนแรกของอาคารแห่งสังคม เป็นสถาบันอันแข็งแกร่งในการคัดสรรและ ตระเตรียมคนรุ่นใหม่ ที่จะเป็นพลัง อันเข้มแข็งของสังคมในอนาคต หากครอบครัวมีความเข้มแข็งมีความรักด้วยไออุ่นแน่นอน ที่สุดสังคมก็ จะมีความมั่นคงและสามารถสร้างอนาคตที่ดีให้แก่สังคมได้ดังนั้นอิสลามจึงให้ความสำคัญในเรื่องของครอบครัว สามีภรรยาจึงเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตครอบครัว อิสลามจึงได้กำหนดกรอบแห่งจรรยาบรรณของสามีภรรยาไว้ เพื่อความ เป็นปึกแผ่น มั่นคงของครอบครัว สามีภรรยาต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตใจต่อกัน มอบความรักความเมตตาความเอ็นดูความ รับผิดชอบในหน้าที่ของกันและกัน สิทธิดังกล่าวนี้คือเป็นหน้าที่ทางศาสนาที่ได้ ให้ทั้งสองฝ่ายพึงปฏิบัติต่อกันให้ครบถ้วน เพราะหน้าที่ดังกล่าวนี้จะต้องได้รับการสอบสวนของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันแห่งการตัดสิน อย่าตำหนิติเตียนข้อบกพร่องของกันและกันต่อหน้าคนอื่นหรือแม้แต่ต่อหน้าลูกไม่ว่าจะ ในด้านใดก็ตาม หากต่างฝ่ายต่างมองในสิ่งที่ให้ต่างฝ่ายต่างฟังมองกันในสิ่งที่ดีและขอ และยอมรับหรือให้อภัยต่อความบกพร่องของกันและกัน ที่สุดแล้วความชิงชังรังเกียจต่อกันก็จะไม่เกิดขึ้นใน สถาบันครอบครัว สามีคือบุคคลที่ภรรยาต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามเป็นคนแรก หากภรรยาดื้อรั้นดันทุรังไม่เชื่อฟังต่อสามีสุดท้ายมันก็จะนำพาไปสู่ความล้มเหลวในระบบชีวิตครอบครัวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การเชื่อฟังสามี มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดถึงขนาดที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้หญิงไม่ต้องถือศีลอดสุนัตถ้าหากสามีของนางไม่อนุญาตรายงานโดยอบูดาวุด สามีจะต้องสอนภรรยาให้รู้ถึงกฎระเบียบ แบบแผนในการปฏิบัติตัว และวิถีแห่งการดำเนินชีวิตตามหลักการศาสตร์ของศาสนาอิสลาม ภรรยาจะต้องทำให้สามีมีความพึงพอใจเพราะภรรยาที่ทำให้สามี พึงพอใจและมีความสุขนั้นไม่เพียงแต่จะประสบความสำเร็จในชีวิตคู่เท่านั้นภรรยาจะได้เข้าสวนสวรรค์ด้วยตามที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าเมื่อสามีปรารถนาความสุขทางเพศกับภรรยาแต่นางกลับปฏิเสธและทำให้สามี ต้องโกรธเคืองนางไปตลอดทั้งคืนมาลีกะ จะสาปแช่งภรรยา เช่นนี้ไปจวบจนรุ่งสางรายงานโดยบุคอรีและมุสลิม ภรรยาจะต้องรักษาทรัพย์สินเกียรติยศและความลับของสามีไว้อย่างอย่าได้แพร่งพราย ออกนอกบ้าน จรรยามารยาทนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เปรียบมนุษย์เสมือนแร่ธาตุ ซึ่งแต่ละชนิดมีคุณสมบัติที่ต่างกัน จรรยามารยาทคือส่วนประกอบที่สำคัญของแร่ธาตุที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมา ซึ่งเป็น พรสวรรค์และทรงบันดาลให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ดังนั้น หากพรสวรรค์นี้ถูกหลอมรวมกับการ ยึดมั่นในศาสนาที่ถูกต้องถือเป็นคุณสมบัติที่ประเสริฐที่สุด เป็นรัศมีที่ส่องสว่างจะเห็นได้จากคนที่ไม่ยึดมั่นในศาสนาหรืออาจไม่ได้เป็นมุสลิมแต่กลับมีจิตใจที่อ่อนโยนไม่เป็นคนเจ้าอารมณ์เป็นคนที่ชอบทำบุญแต่คนที่ปฏิบัติตามศาสนาที่เคร่งครัดหากเป็นมุสลิมะ ก็ ใส่ฮิญาบใส่ฮิญาบให้เรียบร้อย แต่อาจเป็นคนที่พูดจาก้าวร้าวขี้เหนียวไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ฉะนั้น จึงต้องเฟ้นหาบุคคลที่มีจรรยามารยาทที่ดีมาแต่กำเนิด และได้รับการเลี้ยงดูในสภาพ และสิ่งแวดล้อมที่ดี บวกกับการได้รับการอบรมสั่งสอนด้วยคุณธรรมแน่นอนเขาจะเป็นคนที่ประเสริฐที่สุด และสามารถกระทำสิ่งที่น่าอัศจรรย์ เหมือน ดังบรรดาซอฮาบะห์และบรรดาชนรุ่นแรก ที่ ซอลิห์ ได้ปฏิบัติกันมา จรรยามารยาทเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงและพัฒนาได้หากได้รับการอบรมเลี้ยงดูด้วยวิธีการที่ดี จะสามารถเปลี่ยนแปลง นิสัยที่ไม่ดีได้ด้วยเช่นกันดังนั้นจรรยามารยาทจึงไม่ใช่เป็นเรื่องของพรสวรรค์แต่เพียงอย่างเดียว เพื่อ ตัดแบ่งเป็นล็อก เพื่อ เอ่อ เพื่อดัดแปลงเปลี่ยนนิสัยและ เสริมสร้างจรรยามารยาทที่ดี ดังที่นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าแท้จริงความรู้ได้มาจาก การมุมานะ ที่จะเรียนรู้ ความสุภาพอ่อนโยนได้มาจากการฝึกฝนให้เกิดความอ่อนไหว บุคคลใดที่มุ่งมั่นแสวงหาความดี เขาจะพบกับความดีเป็นแน่แท้และบุคคลใดที่ระมัดระวังจากความชั่วร้าย เขาย่อม แคล้วคลาดจากความชั่วร้ายอย่างแน่นอนบันทึกโดย อัลบานีหมายเลข สามสี่สอง วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์